สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าเข้าเข้าสู่ช่องสโนว์เฟนนะวันนี้เรามาเรามาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะกับปีสองพันยี่สิบสองนะเฮียอยู่หน้าหมู่บ้านโอ้ยเสียงแม่งอย่างดังเลย เนี่ยเพื่อนผมมาแล้ว เนี่ยเนี่ยเพื่อนผมมาแล้วไอ้เฮียเพื่อนผมแม่งมาแล้วบอกเลยพูปีนี้แม่งน่ากลัวจัดไอ้เฮีย อันนี้เรามาเขาดาวด้วยกันนะตอนนี้ประมาณสองห้าเก้าละ
แม่กูนั่งฟังธรรมะอยู่
เนี่ยอันเนี้ยห้าเก้าละ พร้อมนะ พร้อมไอ้เหี้ยพร้อมยังจะเอ้ยนินเอาไหนโทรศัพท์อะ
ไม่ได้เอามา
ตอนนี้เอ้ยเที่ยงคืนอะไรไอ้เหี้ยเที่ยงคืนแล้วไอ้เหี้ยเที่ยงคืนแล้วเว้ย เราดูดีกว่าเนี่ยก็ส่งท้ายปีเก่ารับปีใหม่นะก็คอนเทนต์ใหม่ๆจะมานะ โดยเฉพาะเล่นเกมกับไอ้ที่เนี่ยเนี่ยมีแน่นอน เย้ ดูดูฮะทุกคน แม่งมันบรรยากาศที่ผมแม่งอยากเห็นนะไอ้เหี้ยโคตรอยากเห็นเลย ดูดิ อู้สุขสันต์ปีใหม่ครับทุกคนขอให้ปีนี้ทุกคน คุณมีดูช่องสโนว์เฟนอย่างมีความสุข
ไอ้เหี้ย
มีแฟนมีเมีย มีมีตังค์เว้ย
ไม่ต้องมี ไม่ต้องมี
เฮ้ยขอให้มีทุกอย่างที่คุณขอให้คุณสมปรารถนาทุกอย่าง ดูฮะเฮีย ไอ้ตาตายเหี้ย เที่ยงคืนนะ เที่ยงคืน
โอ้
โอ้จากบ้านสามวิวยี่สิบหกฮะ ไอ้
จบของโนนัท November
เอ้ยเที่ยงคืนอีกแล้วไอ้เหี้ย
ต่อไปดีซอยดิ December ชิบหายแน่ไอ้สัส
เฮียรู้แต่กูอัดคลิปไว้ก่อนเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายต่อคลิปต่อไปเป็นคลิปคอดิตี้สองเจอกันบ๊ายบาย
เอ้ย